มาที่ทองกันเลยครับณวันนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมาจากเมื่อวานอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เยอะเนาะประมาณสัก9เหรียญนะครับลงมา9เหรียญอยู่ที่ระดับ 2,726 นะครับ ก็อย่างแรกก่อนเลยนะก็คือว่าการลงมาดังกล่าวนะครับเกิดจากอะไรนะครับผมมองอยู่ด้วย3เหตุผลนะครับผม1ในฝั่งของอเมริกาตัวเลข PMI ภาคการผลิตนะครับแล้วก็บริการของอเมริกาเนี่ยมันดูดีขึ้นหน่อยนึง นะครับมันดูดีขึ้นจริงครับหน่อยหนึ่งถ้าดูดีในแบบนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่านะครับทองเนี่ยมันย่อลงมาไม่แปลกนะครับแล้วก็2เนี่ยจะเป็นในฝั่งของทางสงครามครับที่มีโอกาสใกล้ยุติเพราะว่า พี่ใหญ่ทางฝั่งของอเมริกาเองเนี่ย ที่เป็นพี่ของทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ย ก็บอกว่าเขาเดินหน้าในการที่จะหาจังหวะในการที่ทำให้สงครามจบนะครับแล้วก็ในฝั่ง ของรัสเซียนะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของทาง กลุ่มต่างๆนะครับก็มองว่าเฮ้ยเขาอยากให้จบนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ย เริ่มมองว่าเฮ้ยสงครามใกล้จบหรือเปล่าในมุมของคนทั่วไปนะครับแต่ถามว่าความเป็นจริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างความเป็นจริงมันไม่ได้จบแค่ในฝั่งของ ฮามาสแล้วครับ มันไปไกลจนถึงกระทั่ง ฮิชบัลเลาะห์นะครับลามไปเลบานอนลามไปเยเมนก็คือกลุ่มฮูตี ถ้ามันลามแบบนั้นเนี่ยบอกเลยมันไม่จบง่ายๆหรอกครับเพราะว่าถึงว่ากลุ่มฮามาสยอมคำถามกลุ่มฮูตีจะยอมโดนบุกไปขนาดนั้นแล้วอ่ะ ก็ดูท่าน่ายอมยาก มันก็เลยเป็นสิ่งต่างๆที่ทำให้เรากังวลกันว่า สงครามอ่ะมันจะจบง่ายแบบนั้นจริงๆอะเหรอ โอ้มันเป็นคำถามใหญ่มากๆโตๆครับ จบจริงเหรอ ซึ่งผมว่าไม่จริงครับมันแค่เป็นข่าวเนาะ นะครับ แล้วก็อย่างที่3คือการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยของ BOJ ครับ ล่าสุด BOJ มีการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย แล้วการขึ้นรอบนี้เนี่ยก็ดูท่าน่าจะหนักอยู่พอสมควร เพราะว่า ตัวของ BOJ บอกว่าการที่เขาใช้ดอกเบี้ยระดับต่ำเนี่ยและระยะเวลานานๆเนี่ย มันไม่ดีต่อเศรษฐกิจเขาครับมันเกิด carry trade นะครับที่เข้ามา แล้ว carry trade ตัวเนี้ยนะครับก็ทำให้ค่าเงินเขาว่าอ่อนเรื่อยๆ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเจอแบบนี้แล้วนะครับฉันอยาก จะ เจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะครับเขาบอกว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยไงคือจุดที่จะจบเรื่องทุกอย่างได้ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ง่ายแล้วล่ะนะครับนะตอนนี้ก็ไม่ง่าย ที่ทองจะลงง่ายๆบอกก่อนนะครับณตอนนี้ทองอ่ะเรายังมองจุดแนวรับสำคัญนะครับในโซนไหนบ้างนะครับผมก็คือโซนลึกๆ 2,700 ถ้วนๆครับที่ไม่ควรหลุด ถ้าถามว่าเราอยากให้ซื้อตรงไหนก็ ต้องแถว 2,710 10 15 เงี้ยอันนั้นน่าสนใจ ที่จะซื้อนะแนะนำอย่างนั้น นะครับในกราฟก็ประมาณนี้เลย โอเค เราให้แนวรับวิทยานะแล้วก็ไอ้ตรงที่เราตีตรง 2,700 อ่ะคือ Fibo ครับ ในโซนของ Fibo นะที่ตี อ่ะ ทองโลกนะครับผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมีโอกาสแหละนะครับที่จะเห็นการปรับตัวเนี่ย ขึ้นต่อ นั่นคือจุดที่เห็นครับ ทองไทย ดูบาทก่อนหมูบาทอ่อนแบบ อ่อนมากนะครับหนึ่งคือมันทะลุแนวต้านเดิมเนาะแล้วก็สองเนี่ย เมื่อวานกระทรวงอุตสาหกรรมก็ประกาศว่าไม่ใช่กระทรวงอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมนะครับประกาศเรื่องของรถยนต์นะครับที่เราหดตัว month over month year over year โอ้โหเละเทะนะครับเขาบอกกำลังซื้อหายใช่สิคนเป็นหนี้ซะขนาดนี้ใครยังเป็นก่อหนี้เพิ่มล่ะถึงอยากจะก่อก็ไม่ให้ครับเพราะว่า ตัวของ อย่างนี้ผมเล่าอย่างนี้ ทำไมคนบริษัทสินเชื่อถึงไม่ยอมปล่อย เรื่องของรถยนต์น่ะ ให้ ปล่อยไม่ยอมปล่อยให้กู้รถยนต์เยอะ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขา อ่ะบริษัทต่างๆที่เป็นเจ้าหนี้อ่ะเขาเป็นคนซื้อรถมาทั้งคันนี่ครับ เขาจ่ายเงินเต็มไปแล้ว แล้วก็ทางฝั่งของคนที่กู้อ่ะก็ไปผ่อนกับทาง คนที่ปล่อยกู้เนาะ ซึ่งคนที่ปล่อยกู้จ่ายเงินกับเต็นท์ไปแล้วกับพวกบริษัทรถไปแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือว่า คน ที่กู้ไปแล้วอ่ะไม่สามารถ ชำระหนี้ได้ ทำให้รถโดนยึด คำถามคือ ตอนแรกบริษัทที่ปล่อยกู้เขาคิดว่าจะกินดอกเบี้ยสบายๆกินค่าธรรมเนียมเขากินส่วนต่างไงครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย พอมีปัญหาเรื่องนี้ยึดรถมาเขาก็ไม่อยากยึดนะ เพราะว่ายึดรถมาเสร็จเขาต้องไปขายทอดตลาดมือสองราคาแม่งตก ทางที่ดีอ่ะเขาบอกว่าเขาจะให้กับคนที่คิดว่าปล่อยกู้แล้วสามารถที่จะชำระหนี้ทั้งก้อนได้แบบเต็มที่ เพราะว่าอะไรครับหนึ่งคือพอเขาปล่อยกู้เนาะรถโดนยึดอ่ะ ลูกหนี้โดนอะไรโดนดอกเบี้ยเพิ่ม นะครับเขาก็ต้องเอาดอกเบี้ยเพิ่มอ่ะมาโปะส่วนต่างของรถยนต์ที่เอาไปขายมือสองอีก แต่ปัจจุบันตลาดมือสองก็ ซบอีกเราจะเห็นว่าบริษัทต่างๆเจ๊งเยอะเนาะ นะครับ ก็บริษัทมือสองนะมีหลายที่เนาะที่เจ๊งไป ก็พบว่าการปล่อยหนี้ปล่อยกู้อ่ะยากโคตร ยากจริงนะผมบอกก่อนนะครับก็เริ่มเห็นภาพนะว่ากำลังซื้อคนหายผมกำลังจะชี้ทุกอย่างให้เป็นที่ประเด็นกำลังซื้อที่หายไปครับ กำลังซื้อที่หายไปไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจเท่าไหร่ นะครับซึ่งบาทมันก็ตอบสนองมันก็อ่อน นะครับเราก็แนะนำว่าเฮ้ย ใครที่ถือค่าเงินบาทอยู่ท่านก็ถือต่อแหละด้านบนตอนนี้ไปรุ่น 34 เลย นะครับแล้วก็ในฝั่งของ USD Series Z เนี่ย รอลุ้น ตอนนี้ค่าเฉลี่ยตอนนี้ห่างอยู่ประมาณ17 10 10 13 ตังค์นะครับแก็บ13 ตังค์เนาะที่ห่าง นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ถ้าขึ้นแถวโซนของ 33.90 บาททำกำไรนะจ๊ะพอเราซื้อตั้งแต่33 บาทถ้วนๆเนาะ นะครับก็แนะนำทำกำไร ไม่อยากให้รอไป34นะเพราะว่า34คงเห็นยากเพราะว่า34อ่ะ34ถึง35เรามองเห็น34อ่ะสิ้นปีอาจจะเห็นแต่ว่าเห็นแบบแวบๆนะครับสิ้นปี35แต่ CZ มันหมดอายุก่อนไง ก็เราก็อย่าเพิ่ง ไม่ต้องรอขนาดนั้นก็ได้แล้วเราเข้าใหม่ โอเค บาทออนนะครับทองยังไงมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับผมทำให้ Gold Future 10 บาทวันนี้ก็บวกอีก30 บาทนะครับขึ้นไปต่อบาทอ่อนมาก นะครับรันเทนครับไม่มีอะไรเพิ่มไม่หลุด 43,000 ถือต่อ 43,500 ถือต่อครับในตัวของใครเล่น Gold Future 10 Gold Future 10 บาท 50 บาท ส่วนทองไทยนะครับ เมื่อวานก็ติดครับต้านเดิมเหมือนกันนะครับผมแถว 44,000 เนาะไม่ได้ ขึ้นไป 43,700 ก็ลงมานะครับย่อลงมาแต่วันนี้พยายามจะขึ้นใหม่ รอบของการขึ้นตอนนี้ stop ชัดแล้วนะครับว่าอยู่ที่ 43,400 ถ้าใครอยู่ฝั่ง long แล้วไม่หลุดโซนนี้ท่านถือต่อยาวๆครับ ด้านบนลุ้น 44,000 นะครับยาวๆผมคือประมาณสัก400นะครับถ้าท่านไหวโอเคเลยจัดไปครับ ไม่ติดอะไรเลย นะครับก็อยู่ในฝั่ง long ได้ stop ที่บอกนะ 30,000 โทษครับ 43,400 นะครับผม โอเคทองง่ายแค่นี้ครับ ถามว่าจะเป็นขาลงไหมถ้าทองโลก ผมยังไม่มองว่าเป็นขาลงครับ ถามว่าทองไทยมองเป็นขาลงไหมก็ยังไม่ครับถ้ายังไม่หลุด 43,400